สวัสดีคุณผู้ชมที่เก่งและหน้าตาดีเหมือนผมทุกท่านนะ วันนี้ผม Thunder Duck Gaming นะ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อช่องเลย โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนดู คลิปนี้เดี๋ยวเปลี่ยน โอเค เราไปดูในเกม Among Us นะครับ ก็เกมนี้ก็ดังมากนะตอนนี้ ก็วันนี้ผมได้อัดในมือถือนะ เพราะคอมผมไม่มี Among Us ไม่มี Steam ด้วย มี Steam ด้วย ก็คือวันนี้ก็เลยมาอัดในมือถือนะ ก็ ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า โอเค โอ้โห เอ้า กดสีเขียวกดปุ่ม โอเค มาเริ่มมา ดูสิ ทำไมเรียงบอกทำไม บักปู ฮะ บักปู หมายความว่าไงบักปู เอ้าบัวแล้วเหรอ อะไรวะ จูทา เซป้า impostor ฮะ สีเหลืองสป้า ฮะ ภาษาอะไรมึงเนี่ย โอ้โหสเป้ อะไรวะเนี่ย Black item red สีดำ สีแดง อะไรกันวะเนี่ยดูดิ อะไร สีแดง อะไรวะเนี่ย ไทเบอร์ red ก็ได้ ซอง .com อะไรวะเนี่ย เซิร์ฟอะไรเนี่ย เซิร์ฟอะไรเนี่ย เอ้าจังมาเถอะ หมวดสีเขียวแล้วกัน เอ้า what the heck เอ้า ชนะแล้ว what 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 ชนะแล้ว โอเค มาอีกแล้วนะ โอเค 2 1 โอเค โอเค ไม่ได้เป็นอีกแล้ว อยากเป็นบ้างอีกหมวกใหม่เหรอเมื่อกี้เอ้ยหมวกใหม่นี่หมวกใหม่ โอเค และ HQ เหมือนเดิม อะไรวะเนี่ย อันนี้ทำไงเนี่ย เดี๋ยวนี้ทำไง นี่ทำไงท่านี้ทำไง ท่านี้ทำไงวะ เดี๋ยว สีขาวไม่ปลอดภัยใช่ไหมโอ้โห อย่างนี้เบื่อ ใครตั้งชื่อว่าเบื่อ โอเค เดี๋ยว โอเค ยังไงวะเนี่ย กดยังไงเนี่ย วัด โอ้โหนี่ว่าโดนฆ่าแล้ว ม่วง เอ้าคนเกาหลี what คนเกาหลีบอกเบื่อบอก what ผมบอกว่า อะไร เดี๋ยวนี่ A D what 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 โอ้โหมันได้เป็นคนเกาหลี เสื้อคนเกาหลีนี่นะ what the heck ผมโหวตใครโหวตไอ้คนเกาหลีคนนี้แล้วกัน โอ้โห ใครเป็นไม่รู้ มีแต่คนเกาหลีนี่ โอเค หนึ่งคนเนาะ มี task ตรงไหนบ้าง โอ้โหกดอะไรกันนักหนานี่ ก็มี บอกว่าพูดภาษาอังกฤษ S P E B B นี่ ไอ โอ้พูดภาษาอังกฤษ โอ้โห คำหยาบ โอ้ What your name ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้จะเอาไม่รู้ไม่โหวตไม่รู้ ใครโดนไม่มี โอเคดี โอเคมี task ตรง ห้องออฟฟิศห้องแอดมิน มีต่อ task แต่ก่อนยากยากตอนนี้ง่ายแล้วเอา ไม่ใช่รูดบัตรเหรอ โอเค 01002ปิ้ง โอเค task เสร็จแล้ว แล้วก็มีตรงห้องนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็ โอ้โหอัปโหลด ตายแน่ ใช่ไหมมันตายแน่ ตายแน่ ดียังไม่ตายโอ้โหห้องไฟรีบเปิดดีกว่า รีบเปิดรีบเปิดเอ้ยใครมาวะเนี่ยอย่าบุกกวนดิ โอเคแล้วก็มีห้อง reactor แล้วก็ตรง launchpad ผมเข้าไปตรง launchpad ตรงไหน นี่ปะ ไม่นี่เป็นห้อง reactor เดี๋ยว launchpad มันทำยังไงนี่ โอเค ไหน common task นะ โอเคโอ้ยนี่ชอบโอเค ตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้โห โอ้โหสุดยอด อะไรวะ เสร็จรีบไปละต้องรีบไป วิ่งวิ่งเอ้าไปโดนเมื่อกี้โอ้โห จุกคนนี้สองคนโดนฆ่าไหมนะอย่าเลยมันโทษดีมีสีแดง เร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่ง ไปพี่ตูนไป วิ่งวิ่งตรงไหนทันไหมทันไหมทันทันดีทันโอเค ไม่ใช่อันนี้ใช้แอปโมบิเซนในการอัดนะ โอเค ต่อไป ตรงไหนเนี่ยอ๋อตรง Launchpad ถ้า Launchpad มันทำไงอะ อยากรู้ ก็ไม่เคย ผมเคยทำหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหวิ่งตามอย่างนี้เป็นใช่ไหมเป็นใช่ไหม คิวมาดิ โอ้มีค่าแน่ พลิกตรงนี้เสร็จแล้วก็ง่ายนี่อ๋อไม่ต้องรอทำเสร็จแล้ว ต่อไป ดูอยู่ห้องนี้แล้วกันเดี๋ยวสแกนไหม สแกนไหม ไม่สแกนหรอ ไม่สแกน มันไม่สแกน เอ๊ะเดี๋ยว ทำไมไม่สแกนอ่ะ ทำไมไม่สแกน ช่างมัน โอเค ไปแล้ว แล้วผมดูห้องนี้ดีกว่า โอ้โหเดี๋ยวเหลืองปะเหลืองเนี่ยเหลืองเบื่อเป็นเนี่ย ใช่ไหม <laughs> ไปจะกวนเหลืองนี่เดินไป <laughs> นี่เดินอย่างนี้แหละ นี่แหละ <laughs> กลัวเหลือง นี่อ้าวเหลืองไม่อยู่แล้วโอ้ <laughs> ก็สีอะไรนะแฮนด์กายดับ โอเค ผม โอ้โห กดละ ดูสิ What ไม่มีใครพูด ไม่มีใครพูดอังกฤษเลยเหรอไม่ใช่ผมกับเบื่อที่พูดอังกฤษ เทพลงเกาหลีหมดนี่เกาหลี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  อะไรเนี่ย โอเค พูดผมบอกแล้วให้พูดภาษาอังกฤษ โอ้โหช่างมันยังไม่ได้บวชอะไรเลย เวลาก็เร็วๆจะจับ impostor ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ก็จะเสร็จแล้วใครวะ ขาว ดูสิทำไม โอ้แต่ศพก็อยู่ไหนหมดอ่ะ ทำไม คนเกาหลีชอบกดปุ่มนะกดปุ่มนะ What your name What your name นุ่มตัว R ปะ เบื่อจุด ไม่รู้ดิผมอ่านเกาหลีไม่ออกอ่ะ อ่านเกาหลีไม่ออก ไม่รู้ผมหัวสีขาวหัวสีขาว หัวสีขาว ทาย impostor remain ใคร impostor เร็วรีบทำ task รีบทำ task เถอะ โอ้โห กดเลยนะกดเลยหนาวะ หัวร้อนนะเนี่ย หัวร้อนเซเก้ ฮะ เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวนี่คนอะไรกันเนี่ยโอ้โห พูดเกาหลีได้แล้ว เบอร์พูดเกาหลีได้แล้ว พูดยังไม่ได้เลย โอ้โห ไม่รู้โหวตใครอ่ะ ไม่ได้โหวตใครเลยเนี่ยสักตา ไม่เคยโหวตใครเลย โหวตก็โหวตไม่ทันนี่ โอ้โห ดีมาก Imposter นี่ Imposter Remain ทำ task ง่ายกว่านะ ผมว่าเนี่ย ทำ task ง่ายกว่า โอเคทำ task ง่ายกว่าเนาะ task ผมก็หมดแล้วอ่ะ blue ใช่ไหม ฟ้าใช่ไหม กดนักกดหนานี่ โอเค แล้วก็ ไม่มีใครอีกคนหนึ่งใครไม่ทำ task อ่ะใครไม่ทำอ่ะรู้ว่าทำอยู่ ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ ไปแล้ว ต่อไปก็ โอ้โห เอาเสร็จแล้ว เอาชนะแล้ว impostor ออกเกมเหรอ อ๋อ task เสร็จแล้ว ส่วนนี้สำหรับวันนี้ก็ เอาแค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมอย่าลืมกดปุ่มยกเว้น dislike นะครับส่วนนี้พอกินดีกว่า bye กดปิดยังไงกดตรงนี้